สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเห็นในอ่างผสมไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นมันที่แม่ต้มแล้วก็บดผสมกับกะทิน้ำตาลเกลือ แล้วก็แป้งสาลี แป้งข้าวโพด แล้วก็ผงฟูค่ะ วันนี้แม่ก็จะมาทำขนมไข่นกกระทานั่นเอง นี่ก็คือส่วนที่แม่ได้ปั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ระหว่างที่บดมันนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลเกลือกะทินะคะ ผสมลงในตัวมันก่อนนะคะ ให้เข้ากัน แล้วก็ชิมความหวานนะคะ พอได้แล้วนะคะ เราก็ทยอยเพิ่มใส่แป้งนะคะ ข้าวโพดนะคะ แล้วก็แป้งสาลีนะคะ แล้วก็ผงฟูลงไปนวดนะคะ จนปั้นได้แบบนี้นะคะ นี่ปั้นได้แบบนี้นะคะ อาจก็จะติดมือนิดนึงนะคะ ก็ไม่ได้ติดมากนะคะ พอดีเนื่องจากแม่ไม่มีแป้งมันสำปะหลังนะคะ เพื่อนๆแม่ก็ใช้เป็นแป้งข้าวโพดแทนค่ะ เดี๋ยวแม่จะมาทอดดูนะว่ามันจะพองหรือเปล่า <laughs> นี่ก็คือเป็นยังไงดีอะครั้งแรกแล้วกันนะ ที่แม่ใช้แป้งข้าวโพดนะคะ น้ำมันนะคะ ร้อนละ นี่ เดี๋ยวแม่ใส่ทดลองก่อนนะว่ามันจะพองหรือเปล่า นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาใช้ตัวตะกร้อคลึงคลึงคลึงนะคะ ในการทอดขนมไข่นกกระทา เราก็จะใช้การคลึงนะคะ อุ้ยมีอะไรลอยๆมา น่าจะติดกระทะนะคะ คือทอดเราต้องไวนะคะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันนะ <laughs> ว่ามันจะกินได้เปล่า เพราะว่ามันจะพองอะ่ะ เหมือนเราใช้แป้งมันสำปะหลังหรือเปล่านะคะ ส่วนตัวแม่ครั้งแรกนะคะที่ใช้แป้งข้าวโพดนะ เนื่องจากแม่ก็ search หาข้อมูลมาแล้วนะคะ เขาก็บอกว่าถ้าเราไม่มีแป้งมันสำปะหลังก็ใช้แป้งข้าวโพดผสมแป้งสาลีได้ค่ะ มันก็สวยนะเพื่อนๆเนี่ย สวยนะ เออ พองอยู่ แต่ไม่รู้ว่าข้างในจะกวงหรือเปล่า เนื่องจากว่าแม่ นี่ เขาก็บอกว่าสอนวิธีให้มันกวงนะ ให้กดกดกด เอ้า ชิบหายละกดแบนเลย <laughs> กดแรงไป <laughs> นี่แบนเลยลูกนี้ <laughs> จากที่จะกลมๆแบนเลยเพื่อนๆ <laughs> ขำตัวเองนะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะขำนิดนึงแล้วกัน นี่การทำขนมนะคะ ทุกอย่างครั้งแรกนะคะ ก็จะผิดพลาดได้ ครั้งที่สองที่สามก็จะดีขึ้นค่ะ หมั่นพัฒนาตนเองนะคะ ในการทำนี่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 เหลืองพอแล้วล่ะแม่ว่า นี่ แม่ว่ามันดูหนักๆนะ เนี่ย หรือว่าไฟมันแรงไป แม่ลดไฟลงก่อนนะ พอละ เดี๋ยวมา ว้าย หล่น ลูกหนึ่ง อุ้ย ร้อน เดี๋ยวมันจะ นี่นะ ไฟไม่แรงเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวเขาบอกว่าให้เราอะตีๆแบบนี้ไปสักพักหนึ่ง มันก็จะกลม มันก็จะไม่ยุบตัวนะคะ เทคนิคของเขาเยอะมากเลย นี่ นี่ มันก็กลมนะเพื่อนๆ มีอันนึงอะที่มันแบนอะ แม่กดแรงไปนิดนึงอะ เห็นไหม อันนั้นอะที่แตกๆ นี่ แต่มันก็กลมนะ นี่ เราก็จะสะบัดสะบัดตบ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  นี่มาใส่ในจานดู นี่นี่นี่ กลมอยู่นะเพื่อนๆ กลมอยู่ แต่รู้สึกว่ามวลสารมันจะหนักๆอะ เพราะว่าตอนที่เราใช้ตัวแป้งของมันสำปะหลังอะ มันจะเบาๆเพื่อนๆ นี่แม่ว่ามันไม่น่าจะกลวงเท่าไหร่ หรือเราต้อง เนี่ยกดไปเมื่อกี้อะ <laughs> แบนเลย นี่นี่ เดี๋ยวแม่ขอตัวปั้นแล้วก็ทอดที่เหลือก่อนนะ แล้วเดี๋ยวแม่มาแกะดู เพราะตอนนี้มันยังร้อนอยู่นะคะ ไม่สามารถแกะดูข้างในได้ แต่ถามว่าเป็นผลสำเร็จไหม กลมไหม กลมดิ๊กเลย นี่กลมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรอบสองนะคะ แม่ก็จะลดไฟลงนะคะ ก็เริ่มเหลืองแล้ว เมื่อสักครู่นะคะ เด็กๆมาชิมนะคะ บอกอร่อยค่ะ เนื่องจากว่าแม่ชิมนะคะ ตัวมันกับกะทิแล้วก็น้ำตาลนะคะ เกลือนิดหน่อยนะคะ เขาก็จะได้รสชาติที่เราถูกปากนั่นเองนะคะ เพื่อนๆทำที่บ้านใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะแค่นั้นเองค่ะ นี่เทคนิคนะคะ ให้เขากลม แม่ไม่กดละ เดี๋ยวมันแบนอีก <laughs> นี่ นี่นะคะ เมื่อสักครู่ลูกนี้ติดกระทะนะ มันก็จะมีบางลูกนะคะ เพราะว่าแม่ทยอยเขี่ยตัวของมันลงไปนะคะ เราก็ไม่ได้คนเลย มันก็จะติดนะคะ นี่ กดเบาๆก็ได้ ไม่กดเหมือนสักครู่ละ แบนเลย <laughs> ชวนเพื่อนๆอดขำกับแม่ไม่ได้นะคะ นี่ขนาดกดเบาๆนะ ดูลูกนี้ ที่เขาติดกระทะเมื่อสักครู่ อีกอย่างหนึ่งนะแม่ว่าความเหลืองอะตัวของแป้งข้าวโพดเขาจะเข้มกว่าแป้งมันสำปะหลังเนาะ หรือว่ามันขึ้นอยู่กับสีคะ เนี่ยมันจะสีเข้มกว่านะคะ แต่มันกลมค่ะ เมื่อสักครู่แม่ชิมแล้วมันไม่ค่อยพอง มันมวลสารอะมันแน่นกว่ากัน นี่นะคะ นี่ เขาก็จะเหลืองๆแบบนี้นะคะ เรามาสะบัดสะบัดนะคะ นี่สะบัดให้หมดนะคะ รอบนี้ใส่ไปจนหมดเลยนะคะ วันนี้แม่ทดลองนะคะ ใช้หัวมันแค่สองหัวเองเนาะ นี่ พอดีแม่ซื้อมาต้มค่ะ มันไม่หวานนะ มันเป็นมัน มันไม่หวานอะ มันไม่ได้เป็นมันของญี่ปุ่นนะ ถ้ามันเป็นของญี่ปุ่นอะ มันจะหวานมาก นี่ เราก็จะมาใส่ตรงนี้ไว้ นี่ เดี๋ยวรอเย็นนะ เดี๋ยวแม่มาชิมให้ดูค่ะ นี่นะคะ ตัวของขนมอะ มันออกมาเป็นแบบเหมือนเนื้อขนมปังเลยเพื่อนๆ เนี่ย นี่ แต่สุกแล้วนะคะ อร่อยด้วย นี่ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆอยากทดลองขนมไข่นกกระทาแบบใหม่นะคะ แบบฟูนุ่มแบบนี้นะคะ เหมือนขนมปังเลยเพื่อนๆ กรอบนอกนุ่มในมากๆเลยนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยค่ะ นี่ เหมือนตัวเราทานอะไรดีอะ เค้กกล้วยหอมนะ นี่คล้ายๆกันเลยค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย